สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเข้าสู่ LisaWay ครับวันนี้เก็บข่าวจาก Forbes มาฝากกันครับต้องบอกว่า Forbes เนี่ยพาดหัวข่าวได้โหดมากเลยทุกคนเอาเป็นว่าทุกคนลองอ่านดูแล้วกันนะฮะรูปที่ขึ้นให้ดูนี่แหละแอดไม่อ่านละกันเดี๋ยวจะมีดราม่านะฮะ Forbes นี่แบบว่าพาดได้แบบฟาดหนักมากนะครับคือแบบรุนแรงจริงๆมามาดูว่าเขาเขียนถึงน้องว่ายังไงนะฮะเขาบอกว่าในเวลาเพียงไม่กี่เดือนนะครับลิซ่าก็กลายเป็นหนึ่งในศิลปิน เคป๊อป ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในประวัติศาสตร์นะฮะของชาร์ตวิทยุของ Billboard นะฮะนักร้องและแรปเปอร์ที่เดินทางมาจากเมืองไทยแต่โด่งดังซะเหลือเกินนะฮะจากการทำงานในอุตสาหกรรมเพลงของเกาหลีใต้หนึ่งในสี่ของ Blackpink นั่นคือลิซ่านั่นเองนะครับเขาก็พูดถึงอัลบั้ม Alter Ego ของน้องเนาะว่าโอ้โหซิงเกิลของน้องเนี่ยไปได้ดิบไปได้ดีไปเรื่อยๆเลยทีเดียวนะฮะรวมไปถึงพูดถึงเพลง Priceless ด้วยนะฮะซึ่ง Priceless เนี่ยเอาจริงๆก็เป็นผลงานของ Maroon ไฟว์ นะฮะแต่ว่าก็มีลิซ่าของเราเนี่ยเข้าไปร่วม featuring นะฮะเรียกได้ว่าทำได้ดิบทำได้ดีเหมือนกันนะฮะก็ต่างคนต่างได้ดีนะฮะ win-win ทั้งคู่เนาะทีนี้เนี่ยตามหัวข้อที่เขาโพสต์ว่าลิซ่าแซงวงรถไฟฟ้าใช่ไหมครับเขาก็มีการพูดถึงเพลงนั่นเองนะฮะเพลง Kiss Me อ่าเพลง Moonlit Floor นั่นเองนะครับเขาบอกว่า Moonlit Floor เนี่ยกลับมาอีกครั้งนะครับแล้วก็สามารถทำสถิติอยู่ในชาร์ตนี้ได้ครั้งที่สิบเอ็ดแล้วนะฮะทำให้ลิซ่าเนี่ยเอาชนะเพลง Butter นั่นเองนะฮะของวงรถไฟฟ้านะครับแอดอ่านแบบนี้คงไม่เป็นไรเนาะไม่ดราม่าเนาะก็นั่นแหละเขาบอกว่าตอนนี้คือชนะแล้วนะครับโดยก่อนหน้านี้เนี่ยเขาบอกว่าสองเพลงเนี่ยเคยเสมอกันนะฮะในตำแหน่งเพลงฮิต เคป๊อป ที่ครองอันดับห้าติดต่อกันนานที่สุดครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยลิซ่าไต่อันดับขึ้นมาซึ่งเพลง Butter เนี่ยก็หลุดอันดับไปแล้วนะครับก็เลยทำให้ลิซ่าเนี่ยแหมปาดหน้าแซงชิ่วขึ้นไปเลยทีเดียวนะครับก็ต้องบอกว่าโอ้โห Forbes เขียนข่าวได้โหดจริงๆนะฮะคือจะบอกว่าจริงๆเนี่ยที่เขาเขียนเนี่ยมันโหดกว่านั้นอีกนะฮะนอกจากเขาจะเอาไปเปรียบเทียบกับหนุ่มๆไปแล้วเมื่อกี้ใช่ไหมครับเขายังเอามาเปรียบเทียบกับเพื่อนร่วมวงด้วยซึ่งตรงนี้แอดขอข้ามนะครับเนอะเพราะว่ามันเกินไปแล้วนะฮะ Forbes เขียนข่าวได้ดุดันจริงๆนะครับนะซึ่งถ้าเป็นแบบว่า part ที่เปรียบเทียบกับวงเนี่ยแอดไม่พูดดีกว่าเพราะว่าเราก็ชอบทั้งสี่คนใช่ไหมครับถึงแม้ว่าเราจะเป็น main หลักเนี่ยคือลิซ่าแน่นอนละหนึ่งคนแต่ว่าอีกสามคนที่เหลือนะครับไม่ใช่ว่าเราอุ้ยไม่เอาไม่อะไรไม่ใช่นะครับเราชอบทั้งสี่คนเราชอบความเป็นแบ็คพิงค์นะฮะชอบความรวมเป็นวงชอบทุกคนเหมือนกันเพียงแต่แค่เราก็มีความพิเศษแล้วก็เป็น main หลักให้กับลิซ่าอะไรประมาณนั้นนะฮะเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเป็น part ที่เปรียบเทียบกันขอไม่พูดถึงนะครับเอาเป็นว่าเป็น part ที่อาจแซงหน้ากันทางด้านสถิติเกี่ยวกับศิลปินร่วมวงร่วมแบบเขาเรียกว่าอะไรร่วมวงการอย่างเงี้ยเออก็คิดว่าพูดได้ไม่น่าเป็นไรนะครับเนาะแต่ว่าพอมาชนกันเองเนี่ยแอดว่ามันไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะครับขอข้ามไปดีกว่านะ ก็ต้องบอกว่าอัลบั้ม Alter Ego นะครับยังคงทำผลงานได้เป็นอย่างดีนะฮะเรียกได้ว่าทุกวันนี้นะครับไปไหนมาไหนขับรถเนี่ยเปิดวิทยุนะครับช่องหลักๆอย่าง Met หนึ่งศูนย์เจ็ดเนี่ยก็ได้ยินเพลงของลิซ่าอยู่บ่อยๆนะครับใครที่เดินทางไปไหนมาไหนแล้วฟังช่องนี้เหมือนกันเนี่ยคอมเมนต์บอกหน่อยว่าได้ยินบ่อยเหมือนกันไหมซึ่งแอดก็ได้ฟังตลอดนะฮะแบบว่าเจอแบบ แทบจะทุกวันก็ว่าได้นะมีการเปิดเพลงของน้องเล่นตลอดนะครับก็ต้องบอกว่าดีงามจริงๆทั้งชาร์ตไทยและชาร์ตทั่วโลกก็ต่างเขาเรียกว่าเปิดกันน่ะเปิดกันเยอะมากๆอ่ะก็เพลงดีนะครับนะอ่ะเมาให้ฟังกันประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าตอนนี้ไปก่อนบ๊ายบายครับทุกคน